การที่ร่างกายของเราเนี่ยจะสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อได้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสองสิ่งที่สำคัญนะคะ หลักๆเลยก็คือโปรตีนกับการนำโปรตีนไปใช้นั่นเองค่ะ วิธีการที่เราจะลดน้ำหนักแบบยั่งยืนเนี่ยเราจะต้องรู้หลักนะคะในการสร้างกล้ามเนื้อที่ถูกต้องด้วย วิธีการสังเกตนะคะว่าวันนี้เรามีระบบเผาผลาญที่ดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยมันมีวิธีการสังเกตหลายๆแบบด้วยกันนะคะ แต่วิธีการที่เราจะสามารถสังเกตได้ง่ายๆ ก็คือให้เราสังเกตจากมวลกล้ามเนื้อของเรานะคะ ว่าเรามีมวลกล้ามเนื้อมากหรือว่าน้อยแค่ไหน ในคนที่มีมวลกล้ามเนื้อมากนะคะ ก็จะสามารถเผาผลาญได้เยอะกว่าคนที่มีมวลกล้ามเนื้อน้อย แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นนักกล้ามนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้คุณจะต้องมีกล้ามเนื้อเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมากกว่าปัจจุบันเนี่ยก็เพียงพอแล้วค่ะ กล้ามเนื้อเนี่ยมันเปรียบเสมือนเตาเผานะคะ วิธีการที่เราจะลดน้ำหนักแบบยั่งยืนเนี่ยเราจะต้องรู้หลักนะคะในการสร้างกล้ามเนื้อที่ถูกต้องด้วย ทีนี้นะคะ การที่ร่างกายของเราเนี่ยจะสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อได้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสองสิ่งที่สำคัญนะคะ หลักๆเลยก็คือโปรตีนกับการนำโปรตีนไปใช้นั่นเองค่ะ แต่ทีนี้นะคะ การทานโปรตีนของเราเนี่ยจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้นำโปรตีนเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งการที่เราจะนำโปรตีนที่เราทานไปใช้เนี่ยก็คือการที่เราจะต้องไปออกกำลังกายนะคะ แบบ weight training นั่นเองค่ะ ในคนที่ทานแต่โปรตีนนะคะ แต่ไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเนี่ยมีแต่ปูนนะคะ มีแต่วัตถุดิบ แต่เราไม่ได้มีคนงานเพื่อที่จะมานำปูนเนี่ยไปสร้างเตาเผา เราก็ไม่สามารถที่จะสร้างเตาเผาให้แข็งแรงได้นั่นเองค่ะ หรือในบางคนนะคะที่ออกกำลังกายแบบ weight training มาตลอดนะคะ แต่ทานโปรตีนไม่เพียงพอ ก็จะเหมือนว่าเราเนี่ยเรียกคนงานมาเยอะๆนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีปูนเพื่อที่จะให้คนงานเนี่ยเอาไปสร้างเตาเผา เราก็ไม่สามารถที่จะสร้างเตาเผาให้แข็งแรงได้อยู่ดีค่ะ ดังนั้นนะคะในการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยจึงสำคัญมากๆที่เราจะต้องออกกำลังกายแบบ weight training ร่วมด้วย ไม่ใช่แค่ cardio เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าการออกกำลังกายทั้งสองแบบนะคะ แบบ weight training กับ cardio เนี่ยจะให้ผลนะคะในการลดน้ำหนักที่แตกต่างกันค่ะ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ตาลเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ด้วยรักจากน้ำตาลค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาลด้วยค่ะ ไว้เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน